สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูนุชค่ะ
ครูกิฟค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนในหน่วยความปลอดภัยนะคะ วันนี้เด็กๆนะคะจะเรียนรู้ในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องสัญญาณไฟจราจร วันนี้คุณนุชกับครูกิฟนะคะ ก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเต้นกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพาเด็กๆเต้นเพลง The Wheel on the Bus นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นกันนะคะเด็กๆ
ค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The horn on the bus go beep, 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 beep. The horn on the bus go beep, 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 all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The signals on the bus go bring, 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 bring. The signals on the bus go bring, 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 all through the town. The babies on the bus go where, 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 where. The babies on the bus go where, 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 all through the town. The mommy on the bus go shh, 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 The mommy on the bus goes all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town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 .
เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้เต้นเพลง The Wheel on the Bus กับคุณนุชครูกิฟไหมคะ สนุกไหมคะครูกิฟสนุกไหมคะ
สนุกคะ
อ่าคุณนุชกั่บครูกิฟนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะสนุกนะคะ The Wheel on the Bus นะคะ เป็นเพลงนะคะเกี่ยวกับการขับขี่รถนะคะ วันนี้คุณนุชกับครูกิฟจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในหน่วยความปลอดภัยนะคะ เรื่องสัญญาณไฟจราจรนะคะ เด็กๆคะเด็กๆรู้จักสัญญาณไฟจราจรไหมคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ จะเป็นเหมือนที่ครูกิฟนะคะนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ไฟจราจรนะคะ จะมีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าสัญญาณไฟจราจรนะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความหมายอย่างไรนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ คือสัญญาณไฟจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ เป็นอุปกรณ์สัญญาณเตือนไฟที่ปรากฏอยู่ตามแยกถนนต่างๆนะคะ เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนน สัญญาณไฟจราจรนะคะ ภาษาอังกฤษว่า traffic light นะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ T R A F F I C L I G H T S
Traffic lights.
แปลว่าสัญญาณไฟจราจรค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ จะมีทั้งหมดนะคะ สามสีนะคะ หนึ่ง สีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษว่า red นะคะ มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดตามคุณนุชนะคะ R E D
Red.
แปลว่าสีแดงค่ะ สีแดงนะคะ ถ้าสัญญาณไฟนะคะ ขึ้นสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์เตือนว่าให้รถหยุดนะคะ คำว่าหยุดภาษาอังกฤษว่า stop นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดคำว่า stop ตามคุณนุชนะคะ S T O P
Stop.
แปลว่าหยุดค่ะ ต่อไปนะคะ สีที่สองที่เด็กๆเห็นตรงนี้นะคะ คือสี เหลืองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่า yellow นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดคำว่า yellow ตามครูนุชนะคะ Y E L L O W
Yellow.
แปลว่าสีเหลืองค่ะ ถ้าหากสัญญาณไฟจราจรขึ้นสีเหลืองนะคะ แสดงว่าเตรียมหยุดรถนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆลองสะกดตามนะคะ W A I T
Wait.
แปลว่ารอค่ะ ก็คือรอรอเตรียมที่จะหยุดรถนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณไฟต่อไปคือ ไฟเขียวนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ไฟเขียวนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษว่า green เดี๋ยวเด็กๆลองสะกดคำว่า green นะคะ G R E E N
Green.
แปลว่าสีเขียวค่ะ สัญญาณไฟสีเขียวนะคะ แสดงว่าอนุญาตให้รถผ่านไปได้นะคะ หรือที่เราเรียกว่า go ที่แปลว่าไปนะคะ เอ่อ เด็กๆลองมาสะกดคำว่า go นะคะ ตามครูนุชนะ G O
Go.
แปลว่าไปค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆนะคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้ควบคุมการจราจรบนท้องถนนนะคะ ซึ่งสัญญาณไฟจราจรก็จะประกอบด้วยสัญญาณไฟสามสีนะคะ คือ หนึ่ง สีแดงนะคะ สีแดงคือให้รถหยุดนะคะ ต่อไปนะคะ สอง คือสีเหลือง ก็คือให้รถเตรียมหยุดนะคะ และต่อไปสีเขียวนะคะ คือให้รถวิ่งผ่านไปได้นะคะ นั้นเวลาที่เด็กๆจะข้ามถนนนะคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตจากสัญญาณไฟจราจรเหมือนกันนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำใบงานกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เมื่อเด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำคือตรงนี้นะคะ เขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็ชั้นอนุบาล สามทับหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันค่ะเด็กๆ สีที่หนึ่งนะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดงภาษาอังกฤษว่า red นะคะ เด็กๆก็ระบายสัญญาณไฟแรกนะคะ สีแดงนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ภาษาอังกฤษคำว่า stop แปลว่า หยุดนะคะ มีตัว S T O P stop นะคะ แปลว่าหยุดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณไฟจราจรที่สองคือสีเหลืองนะคะ ภาษาอังกฤษว่า yellow นะคะ แปลว่าให้รถเตรียมหยุดนะคะ เตรียมชะลอได้แล้วนะคะ ภาษาอังกฤษว่า wait นะคะ มีตัว W A I T นะคะ wait แปลว่า รอนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณไฟจราจรที่สามคือสีเขียวนะคะ ภาษาอังกฤษว่า green นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ สีเขียวคือให้รถแล่นผ่านไปได้นะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า go นะคะ แปลว่าไปนะคะ G O go นะคะ แปลว่าไปนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของตรงนี้นะคะ ที่ครอบนะคะ สัญญาณไฟจราจรสีดำนะคะ เด็กๆเคยเห็นสัญญาณไฟจราจรตรงไหนบ้างเอ่ยนะคะ เราก็จะเคยเห็นสัญญาณไฟจราจรอยู่บนท้องถนนใช่ไหมคะผลงานของครูนุชนะคะ เสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆจะต้องให้คะแนนตัวเองนะคะ หนึ่งดาว สองดาว หรือ สามดาวนะคะ เมื่อเด็กๆให้คะแนนตัวเองแล้วนะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หรือผู้ปกครองนะคะ ให้คะแนนหนูด้วยนะคะ หนึ่งดาว สองดาว หรือ สามดาวนะคะ แล้วเด็กๆก็นำผลงานนะคะ ใส่ในกระเป๋า Learning Bag นะคะ แล้วก็นำกลับมาส่งนะคะ ในวันจันทร์ถัดไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสืออ่านภาษาไทยขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะอ่านหนังสือภาษาไทยหน้าเดิมนะคะ คือเรื่องของอักษรกลาง อักษรต่ำและอักษรสูงนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบสอง นะคะ เด็กๆชี้ตรงนี้นะคะ พยัญชนะไทย แบ่งเป็น อักษรกลาง มีเก้าตัวคือ อ่านพร้อมกันนะคะ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อไปข้างล่างนะคะ อักษรสูง มี สิบเอ็ด ตัว คือ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวคือ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก เดี๋ยวเราลองไปทวนอ่านภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะวันนี้ ให้เด็กๆหยิบหนังสืออ่านภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะอ่านหน้าเดิมกันนะคะเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า สิบสาม นะคะ C A P cap หมวกแก๊ป A cap หมวกแก๊ปหนึ่งใบ This is a cap นี่คือหมวกแก๊ปหนึ่งใบ It is a cap มันคือหมวกแก๊ปหนึ่งใบ M A P map แผนที่ A map แผนที่หนึ่งผืน This is a map นี่คือแผนที่หนึ่งผืน It is a map มันคือแผนที่หนึ่งผืน เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านหนังสือทุกวันนะคะ การอ่านหนังสือบ่อยๆนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ อ่านหนังสือเก่งนะคะ วันนี้นะคะคุณนุชก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้ในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรมีกี่สีคะ
สามสีค่ะ
ใช่ มีสามสีนะคะ หนึ่งสี
แดงค่ะ
สีแดงคือให้รถหยุดนะคะ ต่อไปสองสี
ค่ะ สีเหลืองคะ
สีเห่ลืองคือรถจะต้องชะลอนะคะ เตรียมแล้วนะคะ เตรียมที่จะหยุดนะคะ และสามนะคะ สี
เขียวค่ะ
ใช่ค่ะ สีเขียวนะคะ คือรถสามารถแล่นผ่านไปได้นะคะ คุณนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้นะคะ จากการเรียนนะคะ ในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะคะ วันนี้คุณนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ